ขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ข่าวดาวกระจายค่ะ
นุ่น วรนุชไม่อายทำกินหารายได้เสริมทำธุรกิจเสื้อกันฝน คงแทบไม่มีใครไม่รู้จักนางเอกสาวมากความสามารถคนนี้อย่างนุ่น วรนุช ภิรมย์ภักดี นักแสดงชาวไทยสังกัดวิกหมอชิต ที่เธอนั้นอยู่ในวงการบันเทิงมานานแสนนาน และล่าสุดสาวนุ่นนั้นก็ไม่อายทำกิน หารายได้เสริมทำธุรกิจเสื้อกันฝนในช่วงฤดูฝนนี้ ชาวเน็ตก็แห่ชื่นชมกันมากในเรื่องของไอเดียที่ดีมาก และความสวยของสาวนุ่นที่เป็นพรีเซนเตอร์นั่นเองค่ะ